อ่าวันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับนะวันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบจริงนะครับของนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับ สอบไปเมื่อวันที่สิบสามนะครับธันวาหกสามนั่นเองนะครับ นะเป็นข้อสอบจริงนะครับย้ำว่าเป็นข้อสอบจริงนะ คลิปนี้ก็จะเป็นของวิชาคณิตศาสตร์นะครับนะเป็นข้อสอบจริงของวิชาคณิตศาสตร์นะ ก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับ ข้อที่หนึ่งนะ อ่าก็เป็นชุดของตัวเลขใช่ไหมครับอ่าให้เราหาความสัมพันธ์ใช่ไหมอ่าให้เราหาความสัมพันธ์นะว่ามีค่าตรงกับข้อใดใช่ไหมครับกสามขเจ็ดคสิบสี่งสิบเจ็ดนะครับพวกเราตอบช้อยข้อไหนกันเลย นะ ข้อนี้ก็ให้พวกเราฝึกทำดูนะครับตอบช้อยข้อไหนกันนะครับ อ่าก็ไปดูเลยนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับ ข้อนี้นะเราจะสังเกตเห็นอะไรครับ ข้อนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้สองเนี่ย มาคูณกับสาม แล้วลบกับสาม คูณกับหนึ่ง นะครับจะมีค่าเท่ากับสามนะครับ สองคูณสามมีค่าเป็นหกใช่ไหมครับ สามคูณหนึ่งมีค่าเป็นสามดังนั้นหกลบสามมีค่าเท่ากับสามจริงไหมครับจริงนะ ต่อไปนะครับบรรทัดที่สองนะฮะ สี่คูณกับห้า ลบกับสามคูณกับสี่ จะมีค่าเท่ากับแปด สี่คูณห้ามีค่าเท่ากับยี่สิบ สามคูณสี่มีค่าเท่ากับสิบสอง ยี่สิบลบสิบสองมีค่าเท่ากับแปดจริงไหมครับจริงนะครับบรรทัด คำตอบมาดูกันเลยนะครับ ก็จะต้องทำเหมือนกันนะครับกับสองบรรทัดแรกนะครับนะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับนะ เราก็จะได้ว่าหกคูณกับสี่ แล้วก็มาลบกับสองคูณกับห้านะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หกคูณสี่มีค่าเป็นยี่สิบสี่ สองคูณห้ามีค่าเป็นสิบดังนั้นยี่สิบสี่ลบสิบมีค่าเท่ากับสิบสี่นะครับ ข้อนี้จึงตอบช้อยคอก็คือสิบสี่นั่นเองนะครับก็ไม่ยากใช่ไหมนะก็ตอบสิบสี่นะครับ นะ ก็ไม่ยากนะครับดูความสัมพันธ์มันนะครับ ข้อนี้ใครไม่เข้าใจก็หยุดคลิปแล้วก็ ทบทวนนะครับ นะ ก็ทบทวนนะครับเราอย่าไปคิดมากนะครับมันเป็นการคำนวณพื้นฐานเฉยๆนะ โอเคไหมครับ มันเป็นการคำนวณเนี่ยพื้นฐานนะ อ่าไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับอ่าข้อนี้ก็ตอบ ช้อยคอก็คือสิบสี่นะครับนะ ตอบสิบสี่นะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าพี่กับน้องนะ มีเงินเก็บรวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่มีเงินมากกว่าน้องห้าสิบบาทน้องจะมีเงินกี่บาทกสามสิบห้าบาทขอสี่สิบบาทคสี่สิบห้าบาทงห้าสิบบาทนะครับ นะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ พี่เนี่ยจะกำหนดให้น้องเนี่ยมีเงิน x บาทนะ นะครับ น้องเนี่ยมีเงิน x บาทนะครับมีเงินเท่ากับ x บาทนะ แล้วพี่เนี่ยในโจทย์เนี่ยมีเงินเท่ากับเท่าไหร่ครับ แสดงว่าพี่เนี่ยจะต้องมีเงินเท่ากับ x บวกห้าสิบ บาททำไมถึงบอกว่า x บวกห้าสิบ บาท ก็โจทย์เขาบอกว่าพี่มีเงินมากกว่าน้องเนี่ยห้าสิบ บาทใช่ไหมในเมื่อน้องมีเงิน x บาทแล้วพี่จะต้องมีเงิน x บวกห้าสิบ บาทโอเคไหมครับอ่าเข้าใจนะ อ่าไปดูกันเลยต่อไปนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าพี่กับน้องเนี่ย พี่กับน้องนะฮะ มีเงินเก็บรวมกันคำว่ารวมกันเนี่ยก็คือบวกกันใช่ไหมครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ เราก็จำนวนเงินของพี่เนี่ยก็คือ x บวกห้าสิบ บาทมาบวกกับจำนวนเงินของน้องก็คือ x บาท เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่า ดังนั้นพี่กับน้องเนี่ยมีเงินเก็บรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็คือเอาจำนวนเงินของพี่ก็คืออะไรครับ x บวกห้าสิบ บวกกับจำนวนเงินของน้องก็คือ x บาทใช่ไหมครับอ่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตามที่โจทย์เขากำหนดเลยนะครับนะ แล้วทีนี้ ทำยังไงต่อเราก็แก้สมการหาค่า x ออกมา เราก็จะทราบแล้วว่าน้องเนี่ยมีเงินกี่บาทใช่ไหมครับอ่าเราก็หาค่า x ออกมาว่าน้องมีเงินกี่บาทนะครับ อ่า x บวกกับ x จะมีค่าเท่ากับ สอง x บวกห้าสิบนะครับนะ อ่าห้าสิบก็คือตัวนี้นะครับนะ ส่วน x บวก x มีค่าเท่ากับ สอง x แล้วก็มาบวกกับห้าสิบตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับทีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม อ่า ดังนั้น สอง x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบห้าสิบทำไมถึงได้ลบห้าสิบก็อะไรครับ จากบวกห้าสิบเราย้ายมาก็จะกลายเป็นลบห้าสิบนะ ดังนั้น สอง x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนะครับ นะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนะ x เดียวเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ หารอะไรครับ หารสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้านะ หารลงตัวนะครับนะ ก็คือสามสิบห้าบาทนั่นเอง ดังนั้นน้องจะมีเงินสามสิบห้าบาทนะครับ นะ น้องมีเงินสามสิบห้าบาทแล้วพี่เนี่ยมีเงินเท่าไหร่ก็เอาสามสิบห้าบวกห้าสิบก็คือ แปดสิบห้าบาทแต่เขาไม่ได้ถามหาว่าพี่เนี่ยมีเงินกี่บาทใช่ไหมครับเขาถามหาแค่น้องเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็คือน้องจะมีเงินสามสิบห้าบาทจึงตอบช้อยอะไรครับช้อยกอนะก็คือสามสิบห้าบาทนั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ นะข้อนี้ก็ไม่ยาก นะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไปเขาถามหาอะไรนะครับ เขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ มีจำนวนคนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับ นะ เป็นนักเรียนหญิงเนี่ยแปดร้อยสิบคนนะครับนักเรียนชายคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้อนี้ก็คืออะไรครับ ให้เราหาจำนวนนักเรียนชายมาให้ได้ก่อนว่ามีกี่คนนะครับ ดังนั้นเราก็แปลงจำนวนให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขออะไรครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเราไปอะไรครับหานักเรียนชายกันเลยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับ เราได้จำนวนนักเรียนชายมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วนะข้อนี้ไม่ยากนะครับ อ่านักเรียนชายนะนรชายนะ ก็คืออะไรครับหาได้จากอะไรครับ หนึ่งพันแปดร้อย ตั้งลบด้วยจำนวนนักเรียนหญิงนะก็คือแปดร้อยสิบใช่ไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลบแปดร้อยสิบ มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบคนนะครับ ดังนั้นเราทราบแล้วว่านักเรียนชายเนี่ยมีค่ามีทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบคนใช่ไหม ทีนี้เราก็มาแปลงไอ้เก้าร้อยเก้าสิบคนเนี่ยให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แปลงยังไงมาดูกันนะครับพี่เคยสอนแล้วนะครับพี่เคยติวแล้วนะ เรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเราจะแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์เราจะต้องเอาไปคูณกับหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็หารด้วยทั้งหมดนะก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเราจะแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับคูณกับหนึ่งร้อย หารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็หารเลขคูณเลขปกติเลยนะครับศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะครับเก้า สอง สิบแปดใช่ไหมเก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้านะฮะจะได้หนึ่งร้อยสิบหารสองมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ข้อนี้จึงตอบช้อยงอนะฮะก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียนชายคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อนี้นะ ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะ เราต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ นะ อ่าไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะฮะ ข้อนี้เขาบอกว่าจากลำดับยี่สิบ สิบเก้า สิบหก สิบสี่ สิบเอ็ด แปด ห้า เอ จงหาค่า A นะครับนะจงหาค่า A นะ เราจะสังเกตเห็นว่ายี่สิบ สิบหก สิบเอ็ด ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ชุดของคำตอบ ชุดของคำตอบก็คือสิบเก้า สิบสี่ แปดแล้วก็ A ใช่ไหมครับอ่ามันเป็นชุดของคำตอบนะ ทีนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์เลยนะฮะ อ่าดูความสัมพันธ์เลยนะ ยี่สิบ ไปสิบหกเนี่ย มันลดลงเท่าไหร่เอ่ยก็คือลดลงสี่นะ นะยี่สิบลบสี่มีค่าเท่ากับสิบหกนะครับแล้วสิบหกไปสิบเอ็ดเนี่ยมันลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลงห้านะฮะ โอเคไหมครับสิบหกลบห้ามีค่าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปห้าเนี่ยมันลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลงหกนะ สิบเอ็ดลบหกมีค่าเท่ากับห้านะครับ อ่าเราก็มาดูชุดของคำตอบกันนะครับ ชุดของคำตอบเนี่ยสิบเก้าไปสิบสี่เนี่ยมันลดลงเท่าไหร่ครับลดลงห้านะฮะ แล้วไอ้สิบสี่มาแปดเนี่ย มันลดลงเท่าไหร่เอ่ยลดลงหกนะ โอเคไหมครับ ดังนั้น คำตอบเราอะไรครับ แปดไป A เนี่ยมันจะต้องลดลงเท่าไหร่เอ่ยลดเจ็ดนะ ทำไมถึงลดเจ็ดก็ตามลำดับเลยนะครับลบห้าลบหกลบเจ็ดนะครับแปดลบเจ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งนะแปดลบเจ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับอ่าชุดข้างบนก็ลบสี่ ลบห้าลบหกเหมือนกันใช่ไหมครับอ่าชุดข้างล่างจะเป็นลบห้าลบหกลบเจ็ดตามลำดับเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น A เราเนี่ย ก็คือหนึ่งตรงกับช้อยคอนะ ตรงกับช้อยคอนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมอ่าก็ไม่ยากนะ ข้อนี้นะครับไม่ยากนะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับข้อนี้ก็ตอบช้อยคอนะครับก็คือหนึ่งนะ อ่าข้อต่อไปกันนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่ามะนาวสามลูกเนี่ยราคาห้าบาทนะครับนะ มะนาวสามลูกเนี่ยราคาห้าบาทนะครับ ถ้าเราซื้อมะนาวสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย แล้ว นำไปขายเจ็ดลูกสิบห้าบาทเราจะได้กำไรกี่บาท นะครับ นะ ก ได้กำไรห้าสิบบาทขอได้กำไรเจ็ดสิบห้าบาทคอได้กำไรแปดสิบบาทงอได้กำไรหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะพี่ถามพวกเราหน่อยว่าไอ้ มะนาวสามลูกห้าบาทใช่ไหม ถ้าเราไปซื้อสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เราเนี่ยจะได้อะไรครับได้มะนาวกี่ลูก นะ ถ้าพวกเราไปซื้อมะนาวสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย พวกเราจะได้มะนาวกี่ลูกนะครับ อ่ะ โดยการอะไรครับ เราจะต้องหาจำนวนของมะนาว ที่เราซื้อในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมาให้ได้ก่อนใช่ไหมอ่าโดยการอะไรครับ เอาจำนวนลูกมะนาวเนี่ยตั้งก็คือสามหารด้วย ราคาก็คือห้าบาทนะครับแล้วไปคูณกับสามร้อยห้าสิบบาทเราก็จะได้จำนวนมะนาวนะครับนะ ก็ไปคูณกับสามร้อยห้าสิบบาทเราก็จะได้จำนวนมะนาวที่เราซื้อในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าตัดได้เลยนะห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สาม ห้าดังนั้นสามคูณเจ็ดสิบมีค่าเท่ากับสองร้อยสิบนะ เราก็จะได้สองร้อยสิบลูกนะครับนะจะได้มะนาวทั้งหมดเนี่ย มะนาวทั้งหมดนะ ที่เราซื้อมาในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย จะได้สองร้อยสิบลูกนะครับ ทีนี้ยังไงต่อทีนี้ เราก็ เอาไปขายเจ็ดลูกสิบห้าบาทนะเราเอาสองร้อยสิบลูกเนี่ยไปขายเจ็ดลูกสิบห้าบาทเราจะได้กำไรกี่บาท โดยการเอาอะไรครับ เอาอะไรเอ่ย เราต้องการหากำไรกี่บาทใช่ไหมเราก็เอาอะไรครับสิบห้าตั้งนะ สิบห้าตั้งหารด้วยเจ็ดนะ หารด้วยเจ็ดแล้วคูณอะไรครับคูณกับสองร้อยสิบตัวนี้นะแล้วคูณกับสองร้อยสิบตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าคูณกับสองร้อยสิบ เราก็จะได้อะไรเอ่ย จำนวนเงินที่เราขายได้ทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ใช่ไหม อ่า ก็มาดูกันเลยนะครับ คำนวณปกตินะเจ็ดตัดได้ใช่ไหมครับอ่าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ อ่าสิบห้าคูณสามสิบมีค่าเท่ากับสี่ร้อย ห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่กำไรเรานะครับ นะ ก็คืออะไรครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่เราขายได้ทั้งหมดนะ ถ้าเราต้องการทราบกำไรเราเนี่ย เท่าไหร่ เราก็เอาอะไรครับ เอาจำนวนเงินที่เราขายได้ทั้งหมดเนี่ยลบกับต้นทุนนะ ก็คือสี่ร้อยห้าสิบ ลบกับสามร้อยห้าสิบก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็คือกำไรนะ นะครับ นะ อ่ากำไรเราเนี่ยจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยบาทตรงกับช้อยงอนั่นเองนะครับ อ่าสำหรับข้อนี้ก็ ตอบหนึ่งร้อยบาทนะครับนะกำไรหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับตรงกับช้อยงอนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปติวนี้นะครับรอติดตามคลิปติวต่อไปก็จะเป็นเฉลยข้อสอบจริงเหมือนเดิมนะครับเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะน่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะ ก็ พี่ขอลาพวกเราไปก่อนนะครับก็จบแล้วนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะ